ถ้าทำถ้าจืดใส่น้ำปลาเองนะว่าเหมือนไม่ได้ทำเค็มไม่ได้ทำเค็มอ่ะ
ไปจ่ายตัวนั้นต่อ
กล้องไทยเนี่ยจะมันเป็นแต่แพง
หล่นหาตอนนั้นคืนหาไม่เจอ
กอกเล็กๆกอกใหญ่ๆก็มีเนาะ
เมาเราใส่ถุงเสื้อหาบ่เห็นได้เนี่ย
อันนี้กล้องติดรถแต่ก็ชัด
แต่กี่คนละสองนะสามสองสอง
แม่ไม่กินหรอกเอามาให้แม่เอาดิดิ
โตก็อยากได้ล้านอันนาผู้หญิงลูกสด
ห้าทุ่มแล้ว ไอ้เราตอนแรกก็นึกว่าเขาจะเหนื่อยกันผมไปหาซื้อน้ำมาแกง พอต้มเสร็จเหลือสองคนก็พี่อินเอา เห็นภาพจันตำนานกับจันต้นไม้อยู่นู่นแหละ
นี่ manager หมวยที่ make you manager พี่อาร์ก็ผู้ผู้จะ make it
เอาไว้รู้กัน
That's the barbecue master right there.
พระเอกเวลา
ปลูกเยอะ
มือบาร์บีคิวมือหนึ่งครับ งานสงกรานต์ขาดไม่ได้ครับ
ซื้อเก่า
ไปเถอะกินไม่ใช่
อะไร
กินอะไรกินไอ้ใบอะไรนะกิน
ใบชาต้มอ่ะต้มใส่
นี่น่ะมันกินน่ะ
กัดตัวเออกัดตัว
เขากินเลย
กัดอ่ะ
กินลาวกินเลยโน่
แม่ฉันกินอย่างจะตายเลย
เอากินให้ดูดู
เนี่ยดู
ข้าวไปลวก
ลวกกินหนึ่ง
ไม่เชื่อนะ
กินแต่น้ำพริกเนี่ย
กินให้ดูกินกินกัดกิน
นี่น่ะน่ะตั้งแก่โพดมันแก่โพด
อ่ะมันแก่โพดนะ
มันอินซิเดนต์แล้ว
โอ้นั่นนั่นอันอันอันอ่อนก็มี
กินเลย
นั่นนั่นอ่อนอยู่
กิน จริงๆก็กินจริงๆเนี่ย
จริงเลย
ฮะ
ก็กินจริง
ก็อยากเห็นกับตานี่นะ
เอาประมาณกับนี้มันละ
ๆแม่ฉันกินจนตายแหละแต่เด็ก
Tea, I got tea at home. Dandelion tea.
Oh yeah. But
And it- and it make you die too.
I, I, wanna see they, they, they eat it right now. I wanna see. I never see.
Well, now I got too much
I heard that they eat it, but
ผมมีสมเด็จใหญ่กว่านั้นนะ
เอามีเหรอ
เออ
The, the leaf, you can eat the leaf.
ก็ไม่พี่ดิ
And the stem.
ต้องการเอามีใหญ่พี่อย่าไปใส่
But the flower head, you use it for the uh,
Dye.
the dye.
เออ
Dye clothes. Dandelion. Make yellow clothes.
Eat the, the, the leaf
I eat all the time when I was a kid.
But you can't eat it all the time because it, it's kind of it's good for you, but there's some bad stuff in it too.
เลยอยู่บ้านไหนเทพ
แต่พี่เห็นรู้นะขาดพี่ ขาดไม่มีไม่ดูเรื่องไปซุกที่ผี